สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราคมค่ะ แนวโน้มความรักของคุณในช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 25 เมษายนนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ หรืออย่าเพิ่งคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ เพราะบางครั้ง อาจจะคล้ายแต่ก็ไม่ 100% นะคะ กรุณาพิจารณาด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะ เรามาดู5ใบแรกนะคะ ว่าปัจจุบันความรักคุณเป็นอย่างไร อดีตเป็นอย่างไร แนวโน้มความคิดของเขาและของเรา และจะเป็นไปในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ5ใบแรกนะคะ เป็นสถานะความรักของคุณในวีคนี้นะคะ ราศีธนูลัคนาธนู เรามาดูกันเลยนะคะ มี The Emperor ขึ้นมานะคะ มี ราชาถือไม้เท้าค่ะ มี 5 ดาบนะคะ แล้วก็มี 6 ถ้วยค่ะ แล้วก็มี The High Priestess นะคะ The High Priestess นะ มีทั้งหมด 5 ใบนะคะ ความรักของราศีธนูลัคนาธนูคะ วีคนี้ช่วงนี้ คุณอาจจะ มีการงอนง้อขอคืนดีกันเกิดขึ้นนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะเป็นฝ่ายง้อหรือบางท่านอาจจะเป็นฝ่าย ถูกง้อเนาะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามี The Emperor นะคะ ที่ผ่านมาเดี๋ยวว่าช่วงนี้นะคะ Emperor คือคุณอาจจะมีความเป็นคนที่มี การตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาด แล้วก็เป็น ราชาถือไม้เท้า คุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถ แต่ด้วยความที่ว่ามี5ไม้เท้า5ดาบเข้ามานะคะ ตำแหน่งนี้ 5 ดาบนะคะ ก็อาจจะเป็น เอาแต่ใจหรือว่าในสถานการณ์นี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเอาแต่ใจหรือไม่ก็อีกคนหนึ่งก็อาจจะหลบลี้หนีไป นะคะแล้วก็มี6ถ้วยเข้ามานะคะ6ถ้วยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการ ง้อกันหรือว่าคืนดีกันอีกครั้งอาจจะเป็นความรักเก่าหรือว่าคุณช่วงนี้หรือว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหากันอาจจะไม่ได้คุยกันนะคะหรือมีเรื่องที่ ทำให้คุณสองคนต้องหันหลังให้กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ The High Priestess คือ ก็อาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นคนคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นราศีธนูเองหรือว่า เป็นคนของราศีธนูเพราะเรายังไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะคะใครถูกง้อและใคร เป็นฝ่ายง้อนะคะ อาจจะสลับกันนะคะเรื่องราวอาจจะสลับกันแต่ว่าผลรวมแล้วก็คือว่าสถานการณ์ในวีคนี้คุณอาจจะมีการง้อกันเกิดขึ้น หรือว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเอาแต่ใจคนใดคนหนึ่งอาจจะเอาแต่ใจไปประมาณนั้นนะคะแล้วก็เกิดมีปัญหากันเกิดขึ้นแล้วต่างคนต่างเดินหันหลังให้กันเนาะ หรือบางคนก็อาจจะหลบลี้หนีไปประมาณว่าเจอคนเอาแต่ใจประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะมีการคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดู อดีตกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตกันนะจ๊ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงมีการงอนง้อกันเกิดขึ้นนะคะวีคนี้ เรามาดูกันเลยค่ะ มี2ถ้วยเกิดขึ้น แล้วก็มี5เหรียญนะคะ แล้วก็มี The Hierophant นะคะ ไพ่พระ แล้วก็มี The World นะคะ The World คืออาจจะ Emperor มาอีกแล้วนะคะ Emperor นี่คือ กับไพ่พระนะคะ Emperor กับไพ่พระ เหมือนกับว่า คุณอาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ขัดแย้งกันไม่เข้าใจกัน หรือบางท่านอาจอยู่คนละที่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบางท่านอาจจะต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ ต่างที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศค่ะ แต่ว่าความ สถานะหรือความรักของคุณก็นิ่งไปนะคะ สถานการณ์ต่างคนต่างอยู่ประมาณนี้ค่ะ แต่คุณก็มีความจริงใจให้กันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะหันหลังให้กัน อาจจะไม่ได้คุยกันอยู่คนละมุมประมาณนี้นะคะ ไม่เข้ามาทักทายหรือว่าไม่ได้พูดจากันนะคะ ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมา The Hierophant เป็นไพ่พระนะคะ ก็อาจจะอยู่ในสถานะเหมือนกับว่า หยุดไปหรือว่าคุณต้องตกลง การตกลงของคุณอาจจะไม่เป็นไปดั่งที่คุณตั้งใจไว้ทั้งสองคนทำให้คุณต้องหันหลังให้กันนะคะ The World ก็คือ ก็คุณอยู่คนละมุมประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ The Emperor ก็อาจจะเอาแต่ใจอยู่ต่างคนต่าง มีพลังของตัวเองเนาะ มีฟอร์มนะคะ ต่างคนต่างมีและต่างคนต่างอยู่ห่างไกลกัน หรือบางครั้งก็อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการตกลงกันแต่ว่าการตกลงนั้นไม่ลงตัวนะคะ อาจจะคบหากันแล้วอาจจะมีปัญหาที่ขัดแย้งกันนะคะ อดีตของคุณเป็นแบบนี้ และตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะงอนง้อ ให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะจ๊ะ5ใบชุดหลังเป็นความคิดของราศีธนูลัคนาธนูนะคะ 4เรามาเปิดไพ่กันเลยค่ะ เขามี1เหรียญนะคะ มี1เหรียญ มี9ถ้วย มี9เหรียญด้วยจ้านะคะ แล้วก็มี9ไม้เท้าด้วย <laughs> แล้วก็มี4 ไม้เท้าด้วยนะคะ เขาอาจจะเดี๋ยวเราดูไพ่ของเราดีกว่าเนาะ อันนี้คือไพ่ของเขานะคะ คุณของราศีธนูลัคนาธนู คุณของคุณนะคะ แล้วก็อันนี้คือไพ่ของคุณค่ะ The World นะคะ The World 6 ดาบค่ะ 3 ดาบ The Wheel ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่แห่งโชคชะตา King of Pentacles ค่ะ นะคะ ราชาถือเหรียญ มีทั้งหมด 10 ใบนะคะ ใจเข้าใจเราเป็นอย่างไรคะ เขามี 1 เหรียญ มี 9 ถ้วย มี 9 เหรียญ มี 9 ไม้เท้า แล้วก็มี 4 ไม้เท้า นะคะ เขาเหมือนมี เขาอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือเขา คอย คือเขาอาจจะมีความสมบูรณ์ในตัวเขาอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ เขามีคนเข้าหาเขาอยู่แล้วนะคะ ราศีธนูลัคนาธนู คุณอาจได้พบใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ช่วงนี้คุณมีปัญหากัน แต่ว่าเขาอาจจะมีความสมบูรณ์ในตัวของเขา เขาอาจจะมีคนเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเขามีเงิน เหมือนกับมีคนให้เขาอะประมาณนี้ค่ะ มีคนชอบเขาประมาณนี้ แต่ว่าความสัมพันธ์ของเขา อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามี9นะคะ มี9ไม้เท้าค่ะ เขาดูแล้วพิจารณาดูแล้วเหมือนเขาคิดกับความสัมพันธ์ที่เขาเจออยู่ เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้แคร์เราประมาณนั้นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขากอดไม้หนึ่งไม้ไว้ค่ะ เขาอาจจะ ถูกใจใครคนหนึ่งอยู่แล้ว มันมี9ไม้เท้าหรือว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่ เขารู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่สามารถที่จะไปต่อสานต่อได้ เขามี4ไม้เท้าก็คือความสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะ ทุกอย่าง คือ เขาตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้น แทนที่เขาจะมีความสุขอยู่แล้ว เขามีเหรียญนะคะ มีถ้วย และมีคนคอยช่วยเหลือเขาอยู่แล้วประมาณนี้ค่ะ หรือว่ามีคนคอย support เขาดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแต่ว่ามันมี9ไม้เท้าเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่อะอะไรประมาณนี้ค่ะ เขากำลังพิจารณาอยู่ในความสัมพันธ์ของเขานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาเขามากมายเนาะดูแล้วเป็นคนที่ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ความสุข แต่เขายังขาดหายเพราะว่า9ถ้วยเนี่ยเหมือนกับเขาสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ แต่ว่าเขาขณะนั้นเขาก็ยังจะโหยหาความรักอยู่ดีนะคะ แล้วคุณเป็นอย่างไรบ้าง ราศีธนูลัคนาธนูคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะ รู้สึกเสียใจกับความรัก ครั้งนี้ของคุณ นะคะ เพราะมี3ดาบเข้ามา คุณค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าคุณ คุณอยู่ในมุมของตัวเอง คุณหนีไป คุณพยายามที่จะทำให้ทุกเรื่องทุกอย่าง คุณอาจจะรู้ว่าตรงที่ที่คุณอยู่กับเขาไม่ใช่ที่ของคุณ หรือว่า เขามีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากพอ เข้ามาหาเขาเยอะเนาะ เหมือนกับว่าเขา เป็นคนมีเสน่ห์ประมาณนั้น หรือว่าไม่ได้มีคุณคนเดียว คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณเสียใจ แล้วคุณก็หลบไปนะคะ The World ก็คือ คุณก็ไปอยู่ในโลกของตัวเอง คือจบละ ทุกอย่างมันจบละ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เผอิญ มี <laughs> Wheel of Fortune เข้ามานี่ค่ะ กับ ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะ พบรักใหม่นะคะ พบรักใหม่เป็นราชาถือเหรียญ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความสามารถในการเก่งในเรื่องของการหาเงิน การคำนวณ ในเรื่องของการหาเงินประมาณนั้นค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะคะ ในการ มุ่งหน้าในเรื่องของการงานการเงินของเขา คุณอาจจะได้เจอเขานะคะ หรือ บางท่านอาจจะ ได้พบกับคนของคุณที่เป็นอยู่อะประมาณนี้ค่ะ คนของคุณที่เป็นอยู่อะ ก็อาจจะกรีกลับมาได้เช่นกัน คนของคุณที่คุณกำลังคบที่เขาเป็นเก้าถ้วยตรงนี้นะคะ เขาอาจจะกลายเป็น ราชาถือเหรียญได้เหมือนกัน ก็มี2กรณี คุณอยู่ในมุมของคุณ คุณกำลังหลบไปพักในโลกของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดกับตรงนี้ คุณขอพักแล้ว คุณจะไม่ติดต่ออะไรประมาณนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่าวิวไพ่วิวขึ้นมาเหมือนกับกงล้อโชคชะตาจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นไปได้ นั่นหมายความว่าไพ่ชุดแรกที่ออกมาเมื่อกี้คือ Emperor กับราชาถือไม้เท้าคนนั้นก็คือเขาของคุณนะคะ และตัวคุณก็เป็น The High Priestess ก็หมายความว่าเขาอาจจะมาง้อคุณเร็วๆนี้ หรือเวลากำลังทำให้เขาได้เรียนรู้กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ว่า จะเป็นอย่างไร สิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้ เขากำลังเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ หรือคนใหม่ หรือสภาพแวดล้อมของเขาที่เป็นอยู่ จริงๆแล้วเรื่องของคุณมันแค่การตกลงกันเท่านั้นเอง เหมือนกับว่าคุณตกลงกันไม่ลงตัว หรือดูแล้วเขาค่อนข้างจะมีหลายคนแค่นั้นเองนะคะ คุณก็เลยหนีมา คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันอยาก หลบจากตรงนั้น แล้วก็อยากจะหนีจากตรงนั้นเป็นอีกโลกหนึ่ง The World อยู่ในมุมของตัวเอง คือจบกับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่ต้องรักษาใจตัวเอง แต่ไพ่วิวขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณกำลัง จะหมุนกลับไปหาเขาอีกหรือเปล่า หรือจะหมุนไปเจอคนใหม่ <laughs> อันนี้มี2กรณีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ กำลังจะบอกอะไรคะ มี2ไม้เท้าด้วยนะคะ2ไม้เท้าก็เหมือนกับว่า ก็ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้5ใบนี้นะคะ 5ใบ ไพ่ตรงกลางนี้คือแนวโน้มว่าไพ่สรุปให้เรานะคะ ว่าเป็นอย่างไรคะ แม่ มี The Tower เข้ามาค่ะ Tower แล้วก็มี เด็กถือเหรียญ ขออภัยค่ะ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยคือ สนใจหรือว่ามีความสนใจมีความ ยังมีใจให้กันอยู่อะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีหนึ่งถ้วยเข้ามา ถ้วยใบใหญ่เลยนะ ใบใหญ่นะคะ แล้วก็มี2ไม้เท้า 2ไม้เท้าขึ้นอีกแล้วนะคะ มันคือการสื่อสารหรือการรอการสื่อสาร มีเด็กถือดาบ นี่มีการส่องกันด้วยนะ คะ ก็ประมาณว่าคุณมีปัญหากันแน่นอน มีแต่ Tower เกิดการแบบหักพังกันเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องราวที่ฉับพลันนะคะ ไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าคุณคุยกันแล้วเกิดปะทะกันหรือว่าไม่ลงตัวนั่นเอง คุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้ค่ะ คุณก็เลยต้อง ต่างคนต่างไปแล้วกันนะ แต่มี เด็ก ถือถ้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็มี1ถ้วยเข้ามา เด็กถือถ้วย1ถ้วย แล้วก็มี <laughs> 2ไม้เท้านะคะ การสื่อสารแอบ ต้องมีคนใดคนหนึ่ง แอบส่องแอบมองกันอยู่ นะคะ แอบมองแอบส่องกันอยู่ ในถ้วยนั้นมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นในถ้วยนี้นะคะ ในถ้วยนี้มีความสมบูรณ์ มีความรักอยู่ คุณ ยังรักษาน้ำใจกันอยู่เลยนะคะ คุณยังมีใจให้กันอยู่เลย บางท่านอาจจะเป็น คนโสดนะ น่าจะเป็นคนโสดที่กำลังแบบไม่มีปัญหากันอยู่นะคะ อีกคนหนึ่งอาจคือกำลังคบหาคุยกันนะคะ คุณกำลังเหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามที่จะ แอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะยังมีใจให้กันอยู่เลยเพราะมีหนึ่งถ้วยถึงแม้ว่าสถานะ หนึ่งถ้วยเนี่ยคือสถานะอาจจะเงียบนิ่งต่างคนต่างอยู่คนละมุมแต่ว่ามันเป็นพลังที่เข้มแข็งเป็นพลังที่ผูกพันกันค่ะ มันเหมือนมีความสุขอยู่ในนั้นนะคะมีความสมบูรณ์คุณสองคนอาจจะมีความรู้สึกที่มีความสมบูรณ์มีความรู้สึกลึกๆที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งในความผูกพันคุณอาจจะคบกันมานานแล้วล่ะหรือว่าเป็นเพื่อนกันมานานหรือว่า อาจจะคุยกันมานานแล้วอะนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในรูปแบบไม่เป็นความรักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเพื่อนกันจริงใจต่อกันเป็นมิตรสหายหรือว่ามีความผูกพันที่ดีต่อกันนะคะแต่ว่ามันถึงวาระที่คุณจะต้องตกลงกันประมาณนี้แต่มันไม่ลงตัวนั่นเองทำให้ต่างคนต่างหันหลังให้กันต่างคนต่างอยู่คนละมุมนะคะ และก็ตอนนี้เขาก็กำลังที่จะเรียนรู้ในความเป็นตัวเขาและเราก็อาจจะเสียใจหลบอยู่ในมุมของตัวเองนะคะแต่ไพ่วิว ไพ่โชคชะตาขึ้นมาเนี่ยแบบโอ้โหแม่หมอเลยต้องรู้ว่า ยังไงซะก็ยังกลับมาหากันอยู่แน่เลย เขาน่าจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการหาเงินด้วย นะคะเพราะเขาคงจะเก่งในเรื่องของการหาเงินแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันดังนั้นการคบหาเขาเนี่ยหรือสภาวะรอบตัวเขาเนี่ยเมื่อ ไม่มีใครที่ตรงใจเขาเขาก็จะกลับมาหาคุณ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้ายังอยู่ในใจเขาขออภัยนะคะ9ไม้เท้าแต่มี1ไม้เท้าที่คุณกอดเขากอดไว้ มีมากมายที่ชอบเขาแต่เขาก็กอดไว้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะสานต่อกับใครได้เขาก็ กอด1ไม้เท้าของเขาไว้อย่างนี้เนาะ และ9และ8ไม้เท้าที่เหลือก็ปักไว้อย่างนั้นอะประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นเขาก็ยังอยู่รอหรือว่า ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ น่าจะประมาณนี้ก็ยังแอบส่องแอบมองแอบมองหากันอยู่เลยนี่นะคะแอบส่องกันอยู่เลยต่างคนต่างส่องกันหรือเปล่านะหนึ่งถ้วยยังอยู่ในมุมตรงนี้นะคะอยู่ตรงกลางของเส้นทางนี้นะคุณยังรอกันอยู่ค่ะแต่ว่า ต้องรอเวลาสักหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็มี The Tower แน่นอนนะคะมันมีปัญหากันก่อนหน้านี้แล้วนะ การแอบส่อง <laughs> ส่องมากๆเลยนะคะ ก็คือยังมีใจให้กันนั่นแหละค่ะ สรุปนะคะก็ประมาณนี้น่าจะมีการขอคืนดีนะคะเพราะว่าไพ่ชุดแรกคือไพ่ปัจจุบันเขาอยากจะขอคืนดีคุณแน่เลยนะคะและแนวโน้มต่อไปก็คือเขาก็แอบส่องแอบมองคุณอย่างนี้แล้วเขาจะมาง้อคุณเมื่อไหร่เนาะลองดูนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะ คืนดีกับคุณนะคะเนี่ย เหมือนกับว่าเขาดูแลเขาแอบมองคุณ ทุกวิถีทางเลยอะคุณทำอะไรคุณจับคนทำอะไรคุณโพสอะไรประมาณนี้เขาก็จะแอบส่องแอบมองคุณประมาณนี้ค่ะ เขาพยายามที่จะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณ แต่ในใจสถานะจริงๆก็คือเขาอยากจะมาง้อคุณแล้วนะคะ ตอนนี้ใจของเขาก็ อันนี้คือเราเจาะนะ ชุดนี้นะคะ เราเจาะแล้วว่าเขามีคุณนั่นเอง ถึงจะมีคนอื่นเข้ามาชอบเขาหรือว่าเป็นมากมายให้เขาเลือก แต่เขาก็ ยังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ แม่หมอก็พูดตามไพ่เนาะนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ หรือว่าคิดว่าเป็นเรื่องของเราบางครั้งมันก็อาจจะคล้าย แต่มันก็ไม่ใช่ 100% นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ พิจารณาดีๆนะคะ โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และเป็นเพื่อนแม่หมอ เดี๋ยวโอกาสหน้าวีคหน้าเรามาดูกันใหม่ค่ะว่าความรักของราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร วันนี้แม่หมอต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ